ฝันเห็นกำแพง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ท่านเองนะครับ ก็จะถือว่าเป็นช่วงนะครับที่ดีขึ้นกว่าในอดีตนะครับ หากท่านมีปัญหาอุปสรรค อยู่นะครับ ก็จะค่อยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ท่านเองก็จะมีความมั่นใจนะครับ มีชีวิตชีวานะครับ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถึงแม้จะมีเรื่องที่ทำให้เหน็ดเหนื่อยเข้ามาบ้างนะครับ แต่ก็ท่านก็จะมีกำลังใจที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะครับ เรื่องงานนะครับก็จะมีความก้าวหน้านะครับ เพราะว่าความพยายามของตัวท่านเองครับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ มีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะครับ ในด้านการเงินก็จะมีโชคเรื่องการเงินเข้ามานะครับ แต่อาจจะไม่มากมายนักนะครับ ความรักนะครับ ก็ท่านมีโอกาสที่จะพบรักครั้งใหม่นะครับ ทำให้ท่านรู้สึกสดชื่น มากเป็นพิเศษนะครับ คนโสดก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะครับ มีคนเข้ามาให้เลือกมากในชีวิตนะครับ ก็ ด้านสุขภาพก็ต้องระวังอาการร้อนต่างๆ ภายในร้อนในนะครับ ก็ขอให้ ท่านพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ บริโภคอาหารที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอตรงนี้ก็จะทำให้ท่านสุขภาพแข็งแรงได้ ใบที่สองครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านอาจจะมีปัญหาทางการเงินเข้ามานะอย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับ สภาวะเศรษฐกิจต่างๆของท่านอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ อาจจะส่งผลต่อความมั่งคั่งหรือมั่นคงทางเศรษฐกิจของท่านนะครับ หากมีแผนจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ระงับเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการลงทุนนะครับ หากยังดันทุรังทำต่อ ก็อาจจะขาดทุนมากกว่าที่ วางแผนไว้นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ ท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถพึ่งพาใครได้นะครับ พยายามนะครับไปขอความช่วยเหลือใครนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครให้ความช่วยเหลือสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเหลือตัวเองดีที่สุดนะครับ ในท่านที่ทำงานประจำอยู่นะครับ ก็ระวังการตกงานแบบกระทันหันนะครับ คิดงานไม่ออกครับทำให้งานออกมาไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ ในคนที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัวนะครับท่านก็ต้องระวังนะครับ พยายามนะครับจับจ่ายใช้สอย ให้ดีนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาอย่างกระทันหัน แล้วก็ทำให้การเงินชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับ หรือว่าบางคนแรงอาจจะต้องถึงกับปิดกิจการได้ ตรงนี้ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะครับ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ควรระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำจาให้มากนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไปขัดแย้งต่อผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ หรือว่าทะเลาะกันกับคนในครอบครัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ท่านอาจจะมีความคิดหรือทัศนคตินะครับที่แตกแยกกับคนอื่นทำให้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันตลอด ในเรื่องของการงานนะครับก็จะมีปัญหาเข้ามาทำให้ท่านต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา โดยรวมแล้วนะครับในระยะนี้ก็ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักนะครับ มีเรื่องแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องความรักนะครับ ระวังนะปัญหากับคนรัก เพราะคำพูดเป็นเหตุนะครับทำให้ต้องทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าบางคนก็กินแหนงแกงใจในเรื่องในเรื่องความรักสำหรับคนที่เป็นโสดนะครับ ก็ ต้อง ลุยกันต่อนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ต่างๆ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ คงต้องดูกันเรื่อยๆ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆ รอบตัวท่านอาจจะไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ ท่านอาจจะรู้สึกสับสน แล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจนะครับว่าทางเลือกต่างๆที่มีมานะครับอะไรนะครับเหมาะสำหรับท่านนะครับ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งตัดสินใจขอให้ ไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบมากกว่านี้นะครับ ในเรื่องของการงานอาจจะมีข้อเสนอดีๆ ทางเลือกใหม่ ๆ เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ มีเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองลองเลือกนะอะไรที่เหมาะกับเรานะครับ ถ้า มองเองไม่ได้ก็หาที่ปรึกษาช่วยคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ มาช่วยมองนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะมีไอเดียต่างๆ ที่จะ ดำเนินการนะครับ แต่ว่า ทรัพยากรทางการเงินก็มีจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บางครั้งเนี่ยการใช้จ่ายไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไม่สามารถกลับมาใช้อีกด้านหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ขอให้ ใคร่ครวญนะครับพินิจพิเคราะห์ไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนจนเกินไปนะครับ ในด้านความรักนะครับ ในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์นะครับเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับ ก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะครับ แต่ว่าตัดสินใจไม่ถูกนะครับ ก็ คนที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่ ไม่ชัดเจนนะครับ แสงสวีไม่ชัดเจนอย่างนั้น ก็ควรใช้เวลาในการคัดเลือกนะครับ ว่าใคร ควรจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ในคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ ความรักก็ไปได้เรื่อยๆ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบเก้า หมายเลขห้า หมายเลขห้า และหมายเลขเจ็ด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขห้า หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด และหมายเลขสิบเก้า